อุ๊ย ดูสิ เห็นคนเล่นสวนน้ำแล้วน่าสนุกจังเลยอ่ะ อยากให้พ่อแม่เนี่ยทำสวนน้ำเป็นการส่วนตัวให้พวกเราเล่นจังเลย แต่พูดแล้วก็อิจฉาเนาะ อยากได้เหมือนคนอื่นเขาจัง เฮ้ย จะบอกพ่อแม่ยังไงดีเนี่ย งั้นลงบันไดไปบอกพ่อแม่ดีกว่า พ่อคะแม่คะ หนูอยากได้สวนน้ำเป็นของตัวเองค่ะ เอ๊ะ นี่แม่ทำอะไรอ่ะ อ๋อ เปล่าจ้ะลูก แล้วเมื่อกี้ลูกจะพูดอะไรหรอ คือหนูอยากได้สวนน้ำอะค่ะแม่ แม่ช่วยทำให้หน่อยได้ไหมคะนะคะ นะแม่นะ ไม่ได้ ไร้สาระอะไรก็ไม่รู้ ใช่ใช่ไร้สาระมากเลยนะ พวกเราไม่อนุญาต นี่เลิกเพ้อถึงสวนน้ำได้แล้ว โห พ่อกับแม่ใจร้ายอ่ะ นั้นหนูไปขอตาก็ได้ ตาคะ หนูอยากได้สวนน้ำอะค่ะ ตา ตาจะอนุญาตหรือเปล่า เอิ่ม เดี๋ยวตาขอคิดก่อนนะ พ่อกับแม่จะอนุญาตไหมนะ ก็ฉันอยากได้จริงๆนี่นา นี่นาดี น้องอยากได้สวนน้ำจริงๆหรอ ใช่ค่ะพี่นาโน หนูอยากได้สวนน้ำจริงๆนะคะ อืม พี่เข้าใจ แต่ว่าพี่ก็อยากให้หนูสมหวังเหมือนกันนะ แต่ว่าพี่ไม่รู้จะพูดกับพ่อแม่ยังไงดีอะ ขอบใจนะคะพี่นาโน แต่ว่าหนูคงไม่ได้มีโอกาสนั้นแล้วแหละ งั้นเราไปหาที่นั่งคุยกันเถอะค่ะ อืม ได้ เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นคุยกันเถอะ นี่ ต้น มิว พวกเราว่าเราทำกันเกินไปหรือเปล่าหรอ หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะพ่อ คือหนูก็รู้สึกผิดนะคะ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยมาช่วยกันเซอร์ไพรส์ลูกๆกันดีกว่าไหมคะ ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละคุณ เราทำเกินไปจริงๆ ค่ะคุณ เฮ้ย ไม่รู้ว่าพ่อกับแม่จะอนุญาตไหมนะ น่าเบื่อจริงๆเลย โอ๊ย นาดีไปไหนเนี่ย นาดี นาดี นาดีอยู่ไหน นาดี อ้าว อยู่นี่นี่เอง นาดีมานั่งซึมอะไรตรงนี้ มานาดี เดี๋ยวพี่นั่งเป็นเพื่อนนะ ค่ะพี่นาโน พี่เชื่อว่าเราต้องได้สวนน้ำแน่ๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปตามหานาโนกับนาดีก่อนนะคะ นาโน นาดีอยู่ไหนโลก นาโน นาดี เฮ้ยไปไหนกันเนี่ย อ้าวอยู่นี่นี่เอง เด็กๆ เด็กๆ เดี๋ยวแม่จะพาไปที่ที่หนึ่งจะไปด้วยไหม จริงเหรอคะแม่จะไปที่ไหนเหรอคะ หนูตื่นเต้นไม่ไหวแล้วค่ะแม่ นั่นสิครับแม่เราจะไปที่ไหนกันล่ะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวแม่ไปตามพ่อกับตาก่อนนะลูก มาเลย เดี๋ยวตามแม่มาเลยนะลูก มันมีเซอร์ไพรส์ จริงเหรอคะแม่ แล้วเซอร์ไพรส์อะไรเหรอคะ เดี๋ยวลูกก็รู้เอง ลูก ดูนี่สิ แม่มีเซอร์ไพรส์ให้ลูกด้วย นี่ไงลูก นี่เลย นาดีหนูอยากได้ไม่ใช่หรอ ว้าว สวยมากเลยค่ะแม่ ขอบคุณมากแม่มากๆเลยนะคะ อ้าว แล้วลูกไม่ไปเล่นหรอ เล่นสิคะแม่ โห น่าเล่นขนาดนี้เลย ไปพี่นาโน เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่า อืม ไปเลยนาดี เดี๋ยวหนูจะกระโดดตรงนี้นะ พี่เป็นยังไงบ้างสนุกไหม ก็สนุกดีนะ พี่ก็อยากจะเล่นสวนน้ำมานานแล้วแหละ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นสไลเดอร์ตรงนี้ดีกว่า อืม ได้เลย โอเค เดี๋ยวหนูจะขึ้นบันไดก่อนแล้วพี่ขึ้นบันไดมาทีหลังนะ อ้าว แล้วพี่มาอยู่ตรงหน้านี้ทำไมเนี่ย โอ๊ย นี่เรามาเล่นกระโดดลูกโป่งกันดีกว่า ทุกคน เย้ สนุกมากเลย สนุกมากเลย <laughs> เอ๋ นั้นพ่อกับแม่แล้วก็ตาทำอะไรน่ะ ไปเถอะเราไม่ต้องไปสนใจ ไปเราไปเล่นกันต่อดีกว่าพี่นาโน อืม เราไปเล่นกันต่อ เย้ สนุกมากๆเลย สนุกมากๆ <laughs>